โจทย์ข้อ 22 ครับ เป็นการแก้ระบบสมการกำลังสองทั้งสองสมการ ครับ แล้วก็มีคำตอบมาให้เป็นคู่อันดับ AB และ CD เป็นคำตอบ ให้เราหา คำตอบของระบบสมการนี้นะครับ แล้วก็เทียบกับ A B C แล้วก็แสดงให้เห็นว่าข้อใดถูกต้องนะครับ 1 2 3 4โดยที่เอาคำตอบอย่างข้อ1นี่ก็เอา x ไปดูว่าคำตอบที่เป็น x เหมือนกันหรือเปล่า นะครับ ข้อ2ก็เป็นคำตอบที่เป็นเฉพาะตัว b ตัว b เท่ากันหรือเปล่าตัว y เท่ากันหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอา x บวก y ในคำตอบแรกจะเท่ากับ x บวก y ในคำตอบที่2หรือเปล่า หรือไม่เอา x นะครับบวก x ในคำตอบ ทั้งสองคำตอบจะเท่ากับ y บวก y หรือเปล่าในทั้งสองคำตอบนะครับ ก็ต้องแสดง แนวคิดครับ แนวคิดข้อนี้ก็มีชุด x y นะเป็นชุดที่ จะใช้กำลังสองสมบูรณ์ได้นะหรือใช้วิธีการแทนค่าเข้าไปได้ นะครับครูถนัดวิธีกำลังสองสมบูรณ์มากกว่านะครับ เพราะว่านี่เห็นเป็นหน้าเป็นหลัง ง่ายๆเองครับ เราต้องมองเห็นเป็น นะ เป็นแบบนี้นะครับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วถ้ามีแบบนี้เราจะได้ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องการครับ หรือไม่ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ก็เป็นหน้าลบหลังกำลังสอง นะครับสองจุดนี้กับโจทย์ข้อนี้สัมพันธ์กันมาก นะถ้ามองให้ออก วันชุดที่เราจะต้องหาเลย นะครับ ก็คือชุดที่เป็นชุดที่เป็นพจน์2หน้าหลัง แต่เรามีหน้าหลังแล้ว นะครับเพราะจากสมการ1เนี่ย ก็จะได้เอา2คูณเข้าไปใช่ไหม เขียนก็คือคูณด้วย2เอาสมการ1คูณด้วย2จะได้ 2xy เท่ากับ4ใช่ไหม xy เท่ากับ4นี่เป็นสมการที่3ไป ครับพอเป็น3ปุ๊บ ก็เอา2กับ3เนี่ย มาบวกและลบกันให้ได้ เป็นชุดนี้จะได้ตัวหลังนี้ที่เราต้องการ นะโจทย์ข้อนี้เราต้องการแบบนี้ครับ นะต้องการ เพราะฉะนั้นก็นำมาบวกกันก่อนนะ เอา2เนี่ยมาบวกกันก่อน จะได้ x กำลัง2บวก 2xy บวก y กำลัง2เท่ากับ12ถูกไหม12 นะครับ 12อ๋อตรงนี้ก็เป็นเอา2คูณครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น8ใช่ไหม เป็น8บวกกันก็คือ16โอเคครับแก้ไขนิดนึงครับ16ก็จะเป็น x บวก y ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ16 x บวก y เท่ากับบวกลบ4ครับเก็บไว้ก่อนครับ เก็บไว้ก่อน บวกแล้วก็ลบออกเลยครับ เราจะได้2สมการที่มีประโยชน์มากคือสมการนี้กับที่เป็นลบนะเอาไปหาคำตอบได้ง่ายขึ้น ลบก็ x กำลังสองลบ 2xy บวก y กำลังสองเท่ากับ นะเอา2กับ3มาลบกัน ก็จะเป็น8ลบ8ได้0นะฝั่งนี้ ใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็จะได้ x ลบ y กำลังสองเท่ากับ0ใช่ไหมฮะ x ลบ y เท่ากับ0นั่นเอง ก็เป็นสมการที่ ดอกจัน2กับดอกจัน1นะดอกจัน1นำ2สมการนี้มา พิจารณาหาค่าตัวแปร ครับ ก็จะแบ่งออกเป็น2ชุดใช่ไหม2กรณี1กรณีแรกเอา x บวก y มาคู่กับ ฝั่งบวกนะครับคู่กับ x ลบ y เท่ากับ0แล้วก็2เอา x บวก y เท่ากับลบ4มาคู่กับ x ลบ y เท่ากับ0ฝั่งนี้จะได้เป็น 2x เท่ากับ 4x เท่ากับ2แทนค่ากลับลงไป นะแทนค่ากลับจะได้ แทนค่าในนี้ก็ได้นะครับแทนค่ากลับ แทนค่าจะได้2ลบ y เท่ากับ0ลบ y เท่ากับลบ2หรือ y เท่ากับ2ครับอย่าพลาดนะครับตรงนี้ จะได้คู่ดับ2กับ2 2นะฮะ2 2อ่ะสมการนี้ครับ ระบบสมการนี้เชิงเส้นเป็น 2x นะครับเท่ากับลบ 4x เท่ากับลบ2แทนค่ากลับในนี้ นะฮะ x เป็นลบ2 x ลบ y เท่ากับ0 x เป็นลบ2ลบ2ลบ y เท่ากับ0นะครับลบ y เท่ากับ2 y จะเท่ากับลบ2นะเป็นลบ2คู่อันดับที่ได้คือลบ2กับลบ2นะ x กับ y มันจะมี2คำตอบ นะครับ2คำตอบ นั้นเราก็แสดงให้เห็นว่าข้อ 1 A เท่ากับ B หรือเปล่า นะถ้าเราจะให้เป็น A B นะครับ A B C D ก็อาจจะให้ตรงนี้เป็น A นะฮะสลับที่กันได้ไม่เป็นไรฮะ A เพราะฉะนั้นลองให้ คู่อันดับ 2 2 เท่ากับคู่อันดับ A กับ B ถูกไหมครับ คู่อันดับลบ2ลบ2ก็เท่ากับคู่อันดับ C กับ D เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ได้ A เท่ากับ2 B เท่ากับ2และตรงนี้จะได้ C เท่ากับลบ2 D เท่ากับ D เท่ากับลบ2แสดงให้เขาดูทีละข้อครับข้อ 1 A เท่ากับ B หรือเปล่า A เท่ากับ C หรือเปล่า ไม่ว่าถ้าเราจะให้ A B เป็นล่างอันบน ก็มีค่าเท่ากันนะครับ ลองทำดูนะครับ ทีนี้เรายกตัวอย่างเฉพาะ ให้ A กับให้คู่ดับ AB เนี่ยเป็น2 2ดูก่อน จะเห็นว่า A กับ นะครับ A กับ C เนี่ยไม่เท่ากันนะ A ไม่เท่ากับ C นะครับเพราะว่า2เนี่ยครับไม่เท่ากับลบ2ใช่ไหมครับมันข้อ1จะผิดแล้ว ข้อ2 B เท่ากับ D หรือเปล่า นะ B เท่ากับ D B เท่ากับ D เห็นว่า B กับ D เนี่ยอยู่คนละอยู่อันนี้เป็นชุดของบวกนี่ลบครับ B กับ D ไม่เท่ากัน นะ ก็2ไม่เท่ากับลบ2นะครับ B กับ D จึงไม่เท่ากัน ใช่ไหมฮะ ข้อ3 A บวก B A บวก B เท่ากับอะไรครับ A บวก B คือ2บวก2เท่ากับ4จะเท่ากับ C บวก D หรือเปล่า C บวก D C บวก D เท่ากับลบ2บวกลบลบ2เท่ากับลบ4เห็นว่าไม่เท่ากันนะฮะไม่เท่ากัน A บวก B จึงไม่เท่ากับ C บวก D A บวก B จึงไม่เท่ากับ C บวก D นะครับส่วนข้อ4ครับข้อ4ข้อ4 A บวก C A บวก C ได้เท่าไหร่ครับ A บวก C ได้0ใช่ไหมฮะ A บวก C ได้0แล้วก็ C บวก D เท่ากับ C บวก D ใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่ครับ A บวก C เท่ากับ0ถูกต้องแต่ ไม่ใช่ครับก็เป็น โจทย์ตัวเลือกข้อ4เป็น b บวก d ต่างหากโอเค b บวก d b บวก d ก็คือ0เหมือนกัน นะฮะจะเห็นว่าข้อ4นี่ a บวก c จะเท่ากับ b บวก d นะเป็นคำตอบตรงกับตัวเลือกข้อ4นี่คือการเอาคำตอบมาวิเคราะห์ครับ ตรงกับตัวเลือกข้อ4ครับอันนี้คือข้อ22ครับ